สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมากราบไหว้ขอพรนะครับ เจ้าปู่ของเฮาพี่น้องนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ปานฟ้าหัวพี่น้องครับบรบือเฮานะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องครับ มากราบไหว้ขอพรเจ้าปู่เฮานะครับอีพ่อปู่จูมคำของเฮา ด้วยบารมีของท่านครับปกปักรักษาด้วยพี่น้องเด้อมาพี่น้องครับมาเข้ามาทำกันพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศตาดตวนพร้อมมื้อนี้นะครับ <laughs> ว่าน้ำสิไหลบ่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศพี่น้องครับยกมือใส่หัวเอาครับอธิษฐานเอาไว้พี่น้องเด้อนะครับ นี่คือนะครับบรรยากาศนะครับศาลนะครับพ่อปู่ของเฮาครับพ่อปู่จูมคำครับบรรยากาศโดยรวมพี่น้องครับโอ้งามดีพี่น้อง นะครับเมื่อคืนฝนตกพี่น้องครับปานฟ้าหัวพี่น้องเอ้ย นะครับช่องที่นี่อำเภอบรบือครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องครับบ่าวหน้ามน ที่นี่อำเภอบรบือแฟนเพจครับร่วมอ่า ติดตามวิถีชีวิตพี่น้องนะครับอำเภอบรบือเฮาแล้วก็อำเภอใกล้เคียงพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศพี่น้องครับ นี่พี่น้องนะครับ บรรยากาศที่พี่น้องนะครับ ให้การตอบรับแล้วก็ศรัทธาครับนี่ครับศาล นะครับ เจ้าปู่จูมคำครับเดี๋ยวสิพาเขาไปด้านในพี่น้องครับพี่น้อง นะครับกำลังมาหลายพี่น้องครับ เดี๋ยวเขาไปกวนเพิ่นก้นให้เพิ่นได้ไหว้พี่น้องครับ นี่พี่น้องครับบรรยากาศนะครับ เชิญครับ <laughs> พี่น้องครับนี่คือบรรยากาศพี่น้องครับโอ้อีแม่เราก็มาน้องสาวลาก็มาครับพี่น้องครับ นะครับขอพรนะครับ เจ้าปู่ของเราครับพี่น้องครับนี่คือ นะครับยกมือใส่หัวด้วยพี่น้องเด้อนะครับกราบไหว้ขอพรพี่น้องนะครับ และพี่น้อง เดี๋ยวครับพาเขาไปสัมผัสใกล้ๆครับถือว่าแปลกตาขนาดพี่น้องครับนี่นะครับ เต่าจำเพิ่นได้มาจัดสถานที่ใหม่ครับทำความสะอาดนะครับถือว่า นะครับ งามพี่น้องครับงดงามจังครับ ยกมือใส่หัวด้วยพี่น้องเด้อนะครับนี่ นะครับศาล เจ้าปู่จูมคำของเฮานะครับบารมีของเพิ่นปกปักรักษาพี่น้องทุกคน ให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังตั้งใจครับ รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านครับเฮ็ดบ่พอได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดบ่พอมีก็ขอให้มี นะครับขอให้มั่งมีสีสุขครับพี่น้องนะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาบรบือก็อย่าลืมมากราบไหว้ขอพรด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ช่องที่นี่อำเภอบรบือครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้อยู่ต่างแดน นะครับสู่เวียกสู่งานอยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่ต่างถิ่นนะครับขอให้สมหวัง ให้ร่ำรวยสุขุสุขคนได้พี่น้องเด้อเฮ็ดบ่พอได้ก็ขอให้ได้ครับ เฮ็ดบ่พอมีก็ขอให้มีขอให้มั่งมีสีสุขครับรวยๆเฮงๆสุขุสุขคนเด้อ นะครับพี่น้องนะครับนี่คือ นะครับศาล พ่อปู่จูมคำของเฮานะครับพี่น้องโอ้งามบ่พี่น้อง งามขนาดเลย <laughs> ครับเย่ตามสบายเด้อครับเด้อ
ไปเด้อค่ะ
นะครับพี่สาวครับพี่สาวมาจากไสครับ
มาหนองโกจ้า
น้องโกเฮานี่เนาะ
หนองโกบรบือเฮานี่ล่ะ
น้องโกบรบือครับพี่น้องครับนี่ กราบไหว้ขอพรเบิ่ง
สาวมาไหว้ขอบคุณหลวงปู
โอ่้ครับผม
ค่ะ
เออถือว่าประสบความสำเร็จเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
โอ้ครับนี่แหละพี่น้องครับ นี่คือนะครับ ด้วยแรงศรัทธาครับพี่น้องนะครับ เบิ่งด้านบนครับหลังคาพี่น้องครับพี่น้องเขามาอาจจะบ่สังเกตหลังคาดิพี่น้องครับนี่คือหลังคาศาลพ่อปู่จุมคำของเฮาพี่น้องครับอีไทยเบิ่งเบิดเลยพี่น้องนะครับพี่น้องไกลไปไกลมากอะนะครับอย่าลืมเด้อนะครับมากราบไหว้พี่น้องครับ กราบไหว้ขอพรนะครับนี่คือ ด้านบนนะครับด้านบนหลังคาพี่น้องครับรอบๆนี่เย่เย่มาประจำบ่ครับ
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาเนาะอืมครับผม
เพิ่งมาครั้งที่สองนี่ล่ะมาไหว้หลวงปู่กับสมพรที่ขอไว้
ครับผม ครับครับผม นี่คือด้านบนพี่น้องครับหลังคาศาล เจ้าปู่ของเฮานะครับขอให้สมหวังดั่งใจหมายครับให้ร่ำให้รวย จงประสบแต่ความสำเร็จครับนี่นะครับพี่น้องครับโอ้พี่น้องมาตาบ้านหนองโกครับ นี่ครับกราบไหว้ขอพรมาพี่น้องมาออกมาด้านนอกครับเบิ่งบรรยากาศโดยรวมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำตาดโตนครับว่ามันสิไหลบ่ครับเมื่อคืนฟ้าหัวเมื่อคืนฝนตกบ่แม่เมื่อคืน
จ้าตกตกแห้งคักหลาย
ตกแห้งครับเนาะถือว่าเป็น ครับสวัสดีครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เนาะแม่เนาะในรอบปีนี้เนาะ
แม่ในรอบปีนี้เลย
<laughs> ตก
อยู่ช่องไหนเนาะค่ะ
ครับที่นี่อำเภอบรบือครับ
ที่อำเภอบรบือ
ครับผมเออ
โอ้ยติดตามอยู่ ติดตามตลอดเลยค่ะ
เตี๋ย <laughs> ครับผมขอบคุณขอบคุณที่แม่หลายๆครับ
จ้า
ครับผมนี่พี่น้องครับ
จ้า
กราบไหว้ขอพรพี่น้องโอ้อุดมสมบูรณ์ครับบรบือเฮานะครับการเป็นอยู่วิถีชีวิต นะครับอันนี้คือว่าน้องเพิ่นนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับก็มา อ่าจุดธูปบอกพ่อปู่เฮานะครับประสบความสำเร็จผู้ใดอยากประสบความสำเร็จก็มาได้อพี่น้องเด้อมากราบไหว้ขอพรพี่น้องนะครับนี่พี่น้องด้วยแรงศรัทธาครับของ บารมีของพ่อปู่เฮาพี่น้องครับมาสิมาอีกหนึ่งจุดพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับอันนี้เป็น อีกหนึ่งจุดครับพี่น้องเบิ้งให้เบิดพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งน้ำตาดครับ มื้อนี้ <laughs> เอาแบบบ่ได้ตัดต่อได้พี่น้องเด้อแบบสดๆกันเลยครับอันนี้ศาลเจ้าพลโทครับพี่น้องครับกราบไหว้ขอพรนะครับนี่ นะครับนี่พี่น้องครับโอ้ ขนชิงลูกยำยาพี่น้องเอ้ยนะครับนี่คือ อีกหนึ่งสถานที่ครับพี่น้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวอำเภอบรบือครับนะครับศาลเจ้าพลโทครับพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องครับเรื่องเล่านะครับก็สิมีอยู่พี่น้องครับตั้งแต่สมัยโบราณเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้ผู้เฒ่ามาเว้าสู่ฟัง <laughs> เออนะครับ แอดมินเกิดมาก็เห็นเห็นโลดพี่น้องครับเกิดมาก็เห็นเลยนะครับ นี่พี่น้องครับเอานะครับขอบคุณ ทุกการรับชมครับขอบคุณอีพออีแม่คอยนะครับขอบคุณ พี่น้องไทยคุณถอกรุงเทพนะครับ สู่หมองสู่บอลทุกกำลังใจครับที่ นะครับ ให้การรับชมนะครับเพจที่นี่อำเภอบรบือแล้วก็อีกหนึ่งช่องครับ นะครับ อีกหนึ่งช่องครับ บ่าวหน้ามนนะครับ ที่นี่อำเภอบรบือแฟนเพจครับพี่น้องนะครับโดยรวมพี่น้องครับเอานะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องครับไปเบิ้ง นะครับไปเบิ้งน้ำตาดตนพี่น้องกับบาสีไหลบ่นะครับทาไหลพี่น้องเตรียมตัวเลยเด้อนะครับ <laughs> ทาไหลพี่น้องเตรียมตัวเลยครับทาบ่ไหลกะ รอบเป็นรอบหน้าครับพี่น้องครับนะครับ นี่คือบรรยากาศพี่น้องครับยกมือใส่หัวเอาครับ เออ เมืองบรบือเฮานะครับเมืองมันเจียวมากเหลือครับเกลือใต้ดินมากมีนะครับผ้าไหมดีมากค่างามสง่าสวนหนองบ่อ ศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่จุมคำครับรสหวานล้ำแตงโมด้วยบารมีของอีพอเฮาได้ปกปักรักษาพี่น้องสุขสุขคนให้ร่ำให้รวยได้พี่น้องเด้อเอาเป็นว่าครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องครับไปเบิงนะครับตาดตูนพี่น้องครับว่าน้ำสิไหลบ่นะครับคลิปนี้เอาไว้สวัสดีก่อนให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันไปสำบายดีสวัสดีครับ